สวัสดีสวัสดีป้าอันนี้คือสาวดาวดวงน้อยแดนฉวัดรพี่น้อยมาเห็นตัวจริงเพล้นงามงามพี่น้อย โดยป่าไปยังจือไปได้เฉยเลยน้องเอ้ยหนึ่งไม่ใช่แล้วพี่าคนหล่อม่เคยจืดเพราว่าหยาบกว่าพี่้างเอ้ยโอ้คือว่าในอันเด็ดอะมีคนนั้นที่งออกมาใหม่ป๋อโดยมเพ่ยอย่างหลังยังวาดจักเสาเข้าหลังควายังจะออกมาใหม่โดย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 วันนี้เท่แล้วก๊อ มันันดีขนาดก็ยิ่ป่อยยิ่่กาืนน่นี่ยนุยน่อะไรตัวจริงมันเปนรงามงามเห็นได้ในเฟซบุ๊กเนี่ยแล้วก็เห็นในยูทูบเนาะว่าไม่เห็นตัวจริงแล้วเน้าเองงามขนาดเลยหุ่นก็ดีพป่น้องเองหน้าตาก็คม อันนั้นจะมา้อยไปงานดูบริษทอะ้รคอยน้อนปะโดยโดยจักมื้ซ่อนแล้วนี่ก็แต่วันที่สองโยโดกระบะมือแเนยวันที่สองที่าที่เ้าเก้าโอดยโดยกรบี่มาอยู่ที่บ้านมาอยู่เปอินอยู่บ้าน้ยอยากจะไปยมบ้านอยู่อ่ะ บอกว่าไว้กว่นจะไปดับนาแซงซอยคือเห็นทั้งบาทเห็นนาแซงจะดอีกเอ้ยโอ้ยโอ้โดยโดยโดยอจลร่ำลายมือเลยพี่น้อยแบมแอาซีบนักฮองมอลับพี่น้อยต้องเข้าใจก็เสียงต้องแฮมแฮมมากก่อนว่าไ่ได้พักพอนลายมือเป็นอะไรบ้างโดยโดยโดยโดอัดเพื่อนมีงานบอกมีงานบอกเือ โอ้มีงานต่ออีกโดยสมอคเป้นเห็นว่านี่พูดอยู่ท่าบางท่องโว้ยเืิว่าว่านี่เมื่อมือนีมาทอดัาอารัตนนะคือว่าไวเท่าไห่้านนี่แล้วที่สองอโอ้มเเอเมื่อก่อนเนี่ยน่าจะอยู่ถ่าบางทองเนาะถ่าบางทองสองข้มาจะทอดีกันอโดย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 อาขอบใจเด้อโดยโดย ขอคก,กันเพ่งเลยนี้หน่อจะขึ้นไปเวที

ยังแง่แหวกแหวกสะโทษก็เอาให้หลอนหาเแ้พี่องเด้อแต่แต่วันที่สองมาจนหมดวันที่สองเก่าละเอาเป็นดีแม่ล่อวยองรได้สยรังอยกเป็นทาสอยากมาเป็นผู okay. ้โยู่กับน้องคนดาอยากมาเป็นผู้อยูกับ ของยาเจยโซตายไปนยเืทีว่าเป็นยาเจยได้เนี่ได้ง่ายอันี้คือเบื้องหลังการแต่งตัวของยาเจยโซตายเนนเราจออกไปบ้านี่นะจกน่อยเราอะเออยยเจยาันนะป้าเจยาันดขาขาอัน เดีเนักขับเพลงบาดเดียวตั้งสไตรเพลงขึน้นหอบบ้องบาดเดียวโอ้คักอรีหอมเพลงรวด้วยเมดเล่เ,เลยนะพี่น้องเอ๋ออันอนี้คือเบื้องหลังของป้าเจอยป้าเจอยโซตาเยเนาะโออโดยโดยที่ว่าเป็นเป็นดาวตลกพี่น้องเอ๋อดาวตลกหรือว่า มีศีษั์ได้งานอ่ะ,สะแสดงหรือว่างานสแสดงรับเรื่องนี่นะพี่น้องถ้าโบได้ปาเจอโซตาได้หรือว่าโบแจ้งไหมเออโบแจ้งแน่นอนเออคิวคิวมาเจอวันธรรมดาดิ่งบอกไปหนาเวทีได้หรบอว่าง่ายดิโอ้ยสุดยอดเลยคิวดิ มาตัวมาเจอคือคือคือแ้่ได้คือแลยได้หาคือแล้วคือแล้วโอมาเจอมาเจอมาเจออันนี้คืออันลังเวทีไม่ร่อยยอดจรดยอดบินตามากบินตามากเออข้ากําไร อันนี้พระเอกมวลล้ามอเนี่นังเอกว่นี่นะอัทั้งไลยมวนนาเวทีเพิ่นว่ามวลลังเวทีพี่น้องลังเวทีกับมวนได้โอ้สุดยอดสุดยอดเลยเฮ็ดแม่เฮ็ดฮี

รักฉันทำไมรักทำไมรักฉันกเธอมาเพราะเธอได้รักเธอสันนี่สุขีิ่งนาฉันก็รู้ว่าเธอก็รักว่าเธอก็รักรักฉันเหมือนกันสองเราสองคนในหนึ่งใจยิงสิงไกลเราก็ยิง

ก็ยังขายของเต็มอยู่พี่น้องมีหลากหลายเลยพี่น้องเนี่ยอยู่เนื้อกินเต็มเลยครับอันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นเล็กน้อยเองครับก็ลายเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาลูกมาก่อได้เลยพี่น้องก็เครื่องเล่นหลายลูกให้เลยบวซื้อให้พอได้เลยอันนี้เป็นเครื่องเล่นหยวกเล็กน้อย อกมีกระเปากระเปางามอะไรปะอกระเปากมีน้อยงามมาเนี่ยนจะไปถามเาวจะไปถามคสาว้สาวบ้านบ้านใดนะ Đây đấy, giáo Đấy, vừa giáo văn này này cô giáo văn này à, nó đi rồi Ừ, tại ai ai, ai, phần ai cộng rồi cái lấy tỏ ra vừa giáo văn văn này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì ไปเริ่มเป็นเกนงานงานขึ้นบ้านใหม่งานขึ้นบ้านไม่เป็นจ้างกอลำมมาพี่เราอะไรร้เป็นบ้านเป็นว่าขึ้นไม่นะพี่เราเสว่าเปนขึ้นบ้านไม่นะลางสีเขียวนี่พี่้องแ่ผมดวาเต็มที่ต่เ่ลังใจตแต่ได้แต่ไดแต่อ็ว่าชอบแต่โ

โอ้มีหัวรถอะไรอย่างรถเมโครถจูดรถจงก็ครบไปเลยเลยโอ้อโออยูี่มีให้เลือกหลายมีหลายหลายเลยรถยังเลือกเอตดดาตัวไหนอะนยังรถรถจูดรถเมโครถจกโอ้โหครบไปเลยสุนหย่อนเลยซุนหย่อนเลยร้านขายของเด็กตามงานที่เราะคนจะมาขายตามงานบุญงาน โอ๋จะมีงานมันก็จะมาขายเพราะตอนนี้มีห้องกระเป๋าพี่ๆเราเองนี่อาทำเป็นแม่พันกระเป๋า,า,รากระเป๋าพี่เรากระเป๋าโอ้โอ้มีหลายอย่างพี่เรากระเป๋าโอ้ใส่เอวลโวหะเข็มขัดโอ้งามนี่ไปเห็ไล่ผ่านกันนี่นก็เป็นกระเป๋ากระเป๋าไฟ ค้างๆหลายดอกแต่บรรยากาศในงานที่น้องคนไลยเลยบรรยากาศคนไลยขนาดนี้เยโอ้โหโอ้ยข้างกจังต็ไปศิสานใส่มาใส่กันังเวรกันเป็นกระไกันแท้ สารสอดมาใส่ไส้ดีบรรากาศในงานในงานขึนน้นบ้านใหม่มี่น้ออว้าคนมาหลายหลายแห่งอมาเดยบเ้านรบ้าใหม่คนกี่ไหมหลายหลายว่าเลย มเป็นจ้างมาลำมาได้เหรอมา ท่ันบอกร้นใด้กินลาบก่อนจะเรื่มแจวแคววพักร้านด้กินพักกันบครกะจะชวเรื่องตะเบียนะฮะถ้าจะได้ขีสางการคมเป็นปัญญาจะเสนเสนาพวกีคุยหี่ไยคนหลายเหลายว่้านเด็ากิน้ คนไล่แห่ไล่มาคนไลยแห่ไล่มาไล่ทีเลยคนไอ้นงัดเงินบ้าทใหม่เราัดเินบ้าทใหม่บ้าวัฒนาตัวานาวัฒนาเจ้า้ะเลกับจ่างกรับมา้รา